อีกหนึ่งความช่วยเหลือจากเหล่าคนบันเทิงค่ะที่ร่วมมือกันนะคะ
ฮะ ครับ
ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนอยู่ในตอนนี้จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ กับการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะคะ ที่อย่างที่เราทราบกันว่าสถานการณ์ในตอนนี้อาจจะมีการแบบว่านอนรอเตียงนะคะเพื่อเข้ารับการรักษาเป็นจำนวนมาก
ครับ
ทีนี้ค่ะพี่ปาฟินาเล่ค่ะ เจ้าของกิจการ Finale Wedding Studio นะคะ ร่วมกับพี่เกเกศินีค่ะภรรยานะคะแล้วก็พี่เต๋าวันรักณนครค่ะ
ครับ
ได้ร่วมกันจัดซื้อนะคะ เตียงกระดาษค่ะ ชุด พี พี อี แล้วก็ยังมีถุงยังชีพ อาหารกล่องปรุงสุกนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โรคระบาดในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ยังส่งมอบไปยังหน่วยงานที่ต้องการเตียงค่ะ อย่างเช่น ศูนย์พักคอยกรุงเทพค่ะ แล้วก็โรงพยาบาลสนามต่างๆ ที่ยังขาดแคลนอยู่นะคะ วันนี้ค่ะเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ปลาแล้วก็พี่เต๋านะคะ ถึงโปรเจกต์ดีๆในครั้งนี้ค่ะ ทั้งคู่ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าสำหรับโครงการที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เริ่มจากพี่เต๋าค่ะได้ร่วมกับพี่บุ๋มปนัดดา แล้วก็พี่หมิงชาลิสาอดีตนางสาวไทยค่ะ ร่วมกันบริจาคของช่วยเหลือหน่วยงานที่ยังขาดแคลนอุปกรณ์ป้องกัน และรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ต่อมาพอช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาด้วยสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงขึ้นนะคะ แล้วก็มีจำนวนของผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นในส่วนของเตียงที่รองรับผู้ป่วยก็คือไม่เพียงพอนะคะ ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะ โดยพอประกาศออกไปนะคะ ก็มีเหล่าผู้ใจบุญค่ะ ร่วมสมทบทุนกันมาเป็นจำนวนมาก จนตอนนี้ค่ะ ได้จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเก้า เตียงแล้วนะคะ ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใจบุญที่ร่วมบุญกันในครั้งนี้ด้วยค่ะ
พอเราเห็นภาพข่าวเนี่ยเรารู้สึกว่าเราใจหายว่าแบบมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ไงกับประเทศไทยเนอะที่สำคัญที่สุดเนี่ยผู้ป่วยขาดเตียงแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นภาพสะท้อนที่เราต้องออกมาช่วยเหลือแล้วอะตั้งเป้าไว้ว่าแค่ร้อยเตียงครับแต่ผลปรากฏว่ายอดบริจาคเนี่ยเข้ามาถึงสามร้อยเก้าเตียงแล้วก็ตัวพี่เองก็ มองมุมว่าเราอยากช่วยแพทย์ด้วยก็เลยบริจาคในเรื่องของชุด พี พี อี ไปแล้วก็จะมีหลายๆส่วนที่เข้ามาช่วยกันในเรื่องของ ตัวพี่เองก็มีร้านอาหารอยู่แล้วเราก็มองมุมว่าให้น้องๆทีมงานดีกว่าได้ทำบุญร่วมกันด้วยก็เลย คิดว่าคุณเต๋าเราควรบริจาคใครดีช่วยเหลือใครดีฉะนั้นปุ๊บเนี่ยคนที่คนมองข้ามไปอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งเลยเรียกง่ายว่าคือคนขับรถ รับส่งผู้ป่วยโควิดก็เลย มอบนะครับสามร้อยกล่องก็คือเราแบ่งออกเป็นหกสิบต่อหนึ่งวันนะครับหกสิบกล่องต่อหนึ่งวันเราก็จะทำติดกันไปห้าวันด้วยกันนะครับ
ครั้งที่สามนี่มันหนักหนาจริงๆนะอย่างที่ที่ปาว่าค่ะ มันกระทบไปทุกภาคส่วนเลยอย่างเช่นแบบอย่างเรื่องไม่คนไม่มีเตียงอย่างเงี้ยก็เราก็เห็นภาพว่าเขาต้องกักตัวอยู่ในบ้านตัวเอง ออกไปทำงานก็ไม่ได้ เราก็เลยแพ็คถุงยางชีพด้วยเนาะพี่ปา
ครับใช่
ใช่ใช่เราก็แพ็คถุงยางชีพเพื่อส่งไปช่วยคนพวกนี้ด้วยเพราะเขาไม่สามารถออกไปทำมาหากินได้
ดูรายการพวกเราแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ ตรงนี้เลยครับ ปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนปุ่ม Subscribe กันด้วยนะครับ เพราะเราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆนะครับ